สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนา แกงคั่วสับปะรด กุ้งแห้งค่ะ นำพริกแกงเผ็ด กับน้ำกะทิไปเคี่ยวนะคะ เคี่ยวแล้วก็ หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งจะเป็นกุ้งแห้งเนื้อนะคะ ตำพอตำพอเนื้อบุบๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ไปแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวกับหัวกะทิอะค่ะ ค่ะ เคี่ยว เคี่ยวกับหัวกะทิ หลังจากนั้นก็เติมน้ำกะทิลงไปค่ะ เติมน้ำกะทิลงไป เติมน้ำแกงลงไปนะคะ เคี่ยวไป เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้แตกมัน พอเริ่มแตกมันแล้วก็ใส่สับปะรดค่ะ ใส่สับปะรดนะคะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากับน้ำแกงค่ะ แกงคั่วสับปะรดกุ้งแห้งนี่เราจะใช้กุ้งแห้งเนื้อนะคะ กุ้งแห้งตัวใหญ่ เคี่ยวกุ้งแห้งกับพริกแกงให้หอม แล้วก็เคี่ยวกุ้งแห้งกะทิกับพริกแกงให้หอมค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ซอสน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล ชิมรส ชิมรสให้มี สับปะรดจะมีเปรี้ยวหวานอยู่แล้วอะค่ะ จะมีเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว ก็จะออกรสเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่พริกแดงพริกเขียวแล้วก็โหระพา ใส่พริกแดงพริกเขียวโหระพา หอม เพื่อเพิ่มความหอมและเพิ่มสีสันนะคะ แล้วเคล้าให้พริกแดงพริกเขียวและโหระพานั้นให้สุกค่ะ หลังจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงคั่วสับปะรดกุ้งแห้งเนื้อนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ แกงคั่วสับปะรดกุ้งแห้งค่ะ จากครัวบ้านลัคนา สนใจอาหารครัวบ้านลัคนาก็มาเปิดครัวบ้านเราได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงคั่วสับปะรดกุ้งแห้ง จากครัวบ้านลัคนาค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงคั่วสับปะรดกุ้งแห้งจากครัวบ้านลัคนา ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ